พามาจัดสเปคคอมเตรียมใส่การ์ดจอ ห้าพัน ซีรีส์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสเปคคอมเผื่อโตเลยนะครับ ขาว clean นี่ แบบนี้เลยนะครับ ตัวเครื่องนะครับลูกค้าใช้เป็นการ์ดจอตัวเก่านะครับ นอกนั้นก็ประกอบใหม่หมดเนาะแต่ก็มี SSD ที่ลูกค้าเอามาจากเครื่องเก่านะครับ เอามาใส่กับเครื่องใหม่ปะเรามาดูสเปคคอมกันเลยครับ ตัว CPU ครับผม Ryzen เจ็ด เจ็ดพันเจ็ดร้อยเอ็กซ์ นะครับแปด core สิบหก thread นะครับ ใครที่ชื่นชอบค่ายแดงนะครับผมตัวนี้ก็แรงๆ เช่นกันนะครับ จับคู่กับเมนบอร์ด MSI บี หกห้าศูนย์ เอ็ม Gaming Wi-Fi นะผมนี่ตัวนี้ใส่แรมสี่แถวครับผม เอ็ม ดอท ทู สอง ตัวรับ Wi-Fi รับบลูทูธได้ในตัวอีกด้วย จับคู่ชุดระบายความร้อนด้วยน้ำ สาม ตอน นี่ติดตั้งกับเคส Corsair สี่พันดี Airflow ตัวนี้นะครับ สวยงามมาก ๆ ตัวแรมเป็นแรม สามสิบสอง กิก ดี ดี อาร์ ห้า bus ห้าพันหกร้อย มาพร้อมกับ เอ็ม ดอท ทู Gen สี่ ความจุ พัน กิกอ่านเขียนอย่างรวดเร็วนะครับ เครื่องนี้มี SSD หนึ่งลูกนะผม ห้าร้อย กิกก็ติดตั้งไว้ในเมนบอร์ดตัวนี้ สอง สล็อตนะครับ มีซิงค์ระบายความร้อน เอ็ม ดอท ทู นะครับให้การอ่านเขียนเสถียรแล้วก็รวดเร็ว Power Supply นะครับ เป็น Thermaltake แปดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็รองรับการ์ดจอที่ใช้ไฟหนักๆในอนาคตอีกด้วย เครื่องนี้นะครับลูกค้าก็อยู่สารคามนะครับ ก็มีอุปกรณ์อยู่แล้วให้แอดป๊อกประกอบให้นะครับ ประกอบลงวินโดว์ลงเกมพร้อมใช้นะครับ เดี๋ยวแอดป๊อกก็จะเอาไปส่งให้ลูกค้าแล้วสำหรับใครที่สนใจสั่งประกอบคอมอัปเกรดคอมนะครับ ย้ายเคสแอดป๊อกก็รับนะครับ ถ้าสนใจก็ทักมาหาแอดป๊อกได้เลย